เนี่ย อันนี้มาทานที่ชูชิดองนะฮะ ดงบายชูชิเด่นนะรอบสองเนี่ยมีสลัด มีโชยุนะมีซุปนะฮะ คือรอบสองรอคุณแม่นานนะฮะ นี่นะฮะ จริงๆลืมจริงๆผมไม่ชอบไข่กุ้งนะแต่ว่าเมื่อกี้ลืมบอกเข้าไป โอเค จิ้มนะครับท่านผู้ชม จิ้มชิมนะจ๊ะ อืม อืม นี่กินข้าวนะฮะ กินข้าวนะฮะ อืม อืม มันมีมันวาซาบินะครับแล้วก็แบบมีโชยุนะครับ อันนี้บรรยากาศภายในร้านนะครับ ทานต่อแล้วครับแล้วนี่เป็นขิงนะผมชอบมากเลย ทานโชยุอร่อยครับ